สวัสดีค่ะ เอิญพาพี่น้องมาหาหน่อไม้เด้อจ้ะนี่จ้ะหน่อไม้เพิ่นก็ออกรอเอิญอยู่นี่ละจ้ะ เมื่อนี้เอิญบ่ได้ไปอันบนเขาเด้อจ้ะเพราะว่าอันเมื่อนี้เพิ่นสวดมนต์วันศุกร์เนาะจ้ะ เนี่ยป่าเนาะ อยู่อันบ่ไกลหมู่บ้านเนาะรอๆถนนแถวบ้านเอิญเนี่ยเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สวยๆไหมจ้ะโอ้ย เห็นกับเอิญวะเนาะนี่จ้ะเนาะ งามๆ มีแต่งามๆแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่ เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ย นี่จ้ะ โอ้ ดินแข็งไหมจ้ะ ดินเพิ่นแข็ง แต่ก็งามอยู่เนาะ ขาวๆ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะเอิ่นซับอยู่หมองนี่เนาะจ้ะ มีแต่สวยๆ อันนี้ตาเตาเด้อจ้ะนี่ <laughs> เอิ่นก็เอาอยู่จ้ะเสียดายเพิ่นเนาะ จ้ะ งามเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นอยู่ในขอนไม้กับกองขี้หินเนาะจ้ะ งามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ <laughs> เอิ้นสิพาย้ายกล้องเลยบัดนี้ ติดนอเทิงไหมจ้ะ นอเทิงนี่เอิ้นยังบ่เอาดอกจ้ะเพิ่นน้อยอยู่ จ้ะ เบิ่งหน่อไม้แน่จ้ะพี่น้องจ้ะ ยาวเบิด ก่อนน้อยๆนึง เอิ้นก็ผ่านไปผ่านมาเนาะจ้ะเอิ้นบ่ได้แวะ เพิ่นเป็นทางของหมู่บ้านเนาะก่อนนี่เนาะเพิ่นสิ บ่มีไผหาไผเอาเนี่ยจ้ะ นั่นทัดไปก็เป็นหมู่บ้านคนเนาะเอิ้นก็ผ่านไปผ่านมาอยู่ ยาวเต็มอยู่เอิ้นจะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะ เอาแต่ยอดมันเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ตับ เป็นยังไงบุญหน่อไม้ มันหักก็รดเนี่ย หมด เดี๋ยวจังเบิงที่เดียวเนาะจ้ะ หลายคักหลายแน่พี่น้องจ้ะ หักเอาอยู่ในก็หักเอาเนาะจ้ะ อ่าเสียดายคักเอิญ เงาเบิดล่ะ เอิญก็ผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วจ้ะ ไม่ได้แวะ คุณน่ะขึ้นสูงคุณเต็มอยู่ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ได้เป็นกระปุกคุณได้นี่ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะ เอิญจะพาพี่น้องตัดหน่อเต่าไปแกงน้ำเนาะจ้ะ หน่อไม้เพิ่นออเดอร์บ่หลายเด้อจ้ะมื้อนี้ออเดอร์สามโล หน่อไม้เอิ้นก็กินเบื่อแล้วกินบ่อยจ้ะ เนาะ หน่อไม้อยู่นี่เพิ่นเป็นตลอดเนาะจ้ะก็เลยว่า ออเดอร์ว่าสามกิโลนึง เอิ้นก็ไปเพื่อเพิ่นนำมาละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะหน่อไม้ของเอิญเนาะจ้ะ อันนี้หน่อเต่า เอิญพาพี่น้องตัดมาแกง กับปิ้งปลาเนาะจ้ะ เพิ่นสั่งหน่อไม้สามกิโลเด้อจ้ะสั่งบ่หลายเนาะ แต่ว่า หน่อไม้อยู่นี่เพิ่นหนักเพิ่นหน่อใหญ่เนาะสองสองหน่อก็โลแล้วน่ะน่าสิเป็นหลายโลเหมือนกันแหละแต่ว่า ก็บ่เป็นหยังเอิญจะแถมไปให้เพิ่นเนาะจ้ะ บ่หลายแต่เงินกับสิบห้าลิงหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะ ให้เพิ่นไปโลด ถ้าจังใดคลิปนี้ก็เอิ้นก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ